เฟซหามาให้แล้วค่ะ สาม คีย์บอร์ดเกมมิ่ง Hall Effect ในงบไม่เกิน สองพัน บาท กดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าร้อย เป็นกำลังใจให้กับเฟซแล้วไปรับชมแต่ละรุ่นพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็เหล่าเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูในแต่ละตัวเนี่ยเฟซขอคุยสักนิดนึงว่าไอคีย์บอร์ด HE คีย์บอร์ดเกมมิ่งพวกนี้เนี่ยที่กำลังฮอตฮิตมากๆ ในงบราคาน่ารักมันจะใช้งานได้เหมือนกับพวก wooting ไหมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่ามีบางรุ่นที่เฟซสั่งมาลองแล้วเออมันใช้งานได้นะคะ แต่พวก Quality โปรแกรมอาจจะไม่ได้สู้เหมือนแบรนด์ดังๆขนาดนั้นนะทุกคน ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องยอมรับนิดนึงนะคะ รวมไปถึงว่าราคาที่เฟซมาแนะนำเนี่ย บางตัวอาจจะเกิน สองพัน นิดหน่อย แต่ว่าแนะนำให้ใช้โค้ดลดต่างๆของแพลตฟอร์มลดเพิ่มนั่นเอง ในคลิปนี้เฟซก็พยายามหาข้อมูลมาแนะนำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ บางตัวเขาก็จะมีวางจำหน่ายแค่แบบจากที่จีนเท่านั้น ก็สั่งมาลองให้กับเพื่อนๆบ้างเล็กน้อยแล้วยังไงตัวเต็มถ้าเกิดอยากดูกัน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกับ Attack Shark K แปดห้า Magnetic โดยรุ่นนี้จะมาในไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนน่าจะเหมาะกับการเล่นเกมหลากหลายรูปแบบพอสมควรรวมไปถึงหน้าตาสีสันของน้องค่อนข้างน่าใช้นะคะ โดยราคาของ Attack Shark เค แปดห้า เนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาทนะทุกคนไปเจอในแอปส้ม เป็นของที่จัดส่งมาจากที่จีน มีคนไทยสั่งไปอยู่ประมาณ หนึ่ง ออเดอร์ด้วยกันนะคะ ถามว่าทำไมเอามาแนะนำ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยมีคนซื้อไปแล้วก็ลองใช้ รวมไปถึงว่าราคาของน้องค่อนข้างดีด้วย หลักๆสเปคของ Attack Shark เค แปดห้า ที่เพื่อนๆจะได้ไป หนึ่ง คือเป็น Magnetic Switch นะคะ สามารถปรับ Actuation Point ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง มิลไปจนถึง สามจุดแปด มิล ถือว่าเป็น range ระยะที่กำลังดีค่ะ ส่วนเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น Rapid Trigger การปรับ Dynamic Keystroke หรือว่าใส่หลายๆคำสั่งในหนึ่งปุ่มเนี่ย อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ มี Onboard Memory โครงสร้างด้านในเป็นแบบ Gasket ค่ะ แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับได้ จากที่ไปส่องๆตัวโปรแกรมมาหน้าตาไม่ได้ดูใช้ยากนะคะ แอบคล้ายๆกับของทาง Akko พอสมควร แต่ในรุ่นนี้อาจจะลดทอนในส่วนของงานวัสดุต่างๆ หรือว่า พี ซี บี ด้านในที่ไม่ได้ดูแบบ High Quality เหมือนแบรนด์ดังๆ แค่นั้นเอง ยังไงถ้าเกิดใครชอบไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเฟซก็แนะนำตัว Attack Shark ค่ะ เพราะว่าใน range ราคาเท่านี้กับไซส์คีย์บอร์ดแบบนี้ไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะสักเท่าไหร่นะตอนนี้นะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจลองไปสั่งซื้อกันได้นะคะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้ หรือใครอยากดูรีวิวตัวนี้เต็มๆ คอมเมนต์มาได้เลย คอมเมนต์รุ่นนี้มาเยอะๆ เดี๋ยวเฟซจะลองไป เป็นหนูทดลองสั่งมาให้นะคะ ส่วนรุ่นที่ สอง จะมาแนะนำก็คือ Redragon M หกสิบเอ็ด ค่ะ จริงๆ แบรนด์ Redragon เนี่ยทำคีย์บอร์ด HE มาก่อนหน้านี้อีกหนึ่งรุ่นแล้ว หลายๆคนก็ให้ความสนใจมากๆ แต่ว่าตัว M หกสิบเอ็ด นี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ หน้าตาดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าข้อสังเกตก็ยังพอมีอยู่บ้างค่ะ โดยหลักๆคีย์บอร์ดตัวนี้จะมาในไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ปุ่ม ดีไซน์ตัวเคสจะดูแบบเก็บงานดีกว่า มีความผสมอลู รวมไปถึงว่าโทนสีของเขาใช้แบบคู่สีได้น่ารักดีนะคะ ส่วนข้อที่ควรรู้คือการเสียบสายเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างนะทุกคน บางคนอาจจะใช้งานไม่ถนัดเท่าไหร่ ส่วนสเปคด้านในให้มาโหดมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ polling rate มาถึง แปดพัน เฮิร์ตซ์ มีโปรแกรมรองรับการปรับ actuation point ต่างๆ รวมไปถึงว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีรีวิวในไทยด้วยนะคะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้การตัดสินใจที่ง่ายมากขึ้น ซึ่งรีวิวไว้โดยคุณชาร์ปนั่นเอง อันนี้เป็นกูรูทางด้านคีย์บอร์ด HE กว่าเฟสมากๆนะคะ test ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย หลักๆที่เฟซลองเช็คมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ยังเป็นข้อสังเกตอยู่บ้าง อย่างเช่นการปรับ Rapid Trigger เนี่ยมันควรจะเลือกระยะได้ แต่ตัวนี้เนี่ยมันยังใช้การแบบผสมผสานฟังก์ชันกันอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อาจจะมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้ดีมากยิ่งขึ้น ให้ปรับละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจตัว Redragon M หกสิบเอ็ด นะ ก็ไปตามกันได้เลย ราคาที่เฟซเจอในแอปส้มอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แนะนำว่าให้ใส่โค้ดลดเพิ่มเติม อาจจะได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆนะทุกคน บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน อันนี้แบรนด์ถือว่าดังพอสมควรนะ Redragon และรุ่นสุดท้ายที่เอามาแนะนำกันนั่นก็คือตัว Womier M หกสิบแปด HE ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เฟสสั่งมารีวิว ลอง test อะไรต่างๆ และได้ของจริงด้วย รวมไปถึงว่าราคาของน้องอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเกิดใส่โค้ดลดไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ทุกคน เฟสได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง มีสีดำแล้วก็สีขาวให้เลือกนะคะ ตัวเคสจะทำลวดลายเหมือนเป็นภูมิศาสตร์ประมาณนึงนะคะ เลือกมาเป็นสีขาวสวยมากทุกคน ตัวอักษรมันจะเป็นไซส์ปริ้นด้านหน้านะคะ ไฟ อาร์ จี บี ลอดขึ้นมา อันนี้ชอบจริง ส่วนในฝั่งของการใช้งานต่างๆนะคะ ต้องยอมรับว่าแรกๆแอบมีหลอนนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะเพิ่งโหลดซอฟต์แวร์มาใช้งาน แต่เมื่อตอนตั้งค่าให้ actuation point ไม่ตื้นมากเกินไป ปรับอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า เนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้ดี เปิด Rapid Trigger ได้ แต่ตัวซอฟต์แวร์อาจจะมีความหงุดหงิดนิดหน่อยค่ะ เราต้องมาคอยคุมแถบดำเลือกการใช้งานอะไรต่างๆ แรกๆอาจจะมีการตีกันกับซอฟต์แวร์ได้ แต่โดยรวมการใช้งานเฟซไปกดพวกแบบ Overwatch มา Apex มา คือใช้งานได้ดีเลย คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะมีรีวิวเต็มๆให้ดูกัน อันนี้มาแนะนำก่อนว่าถ้าเกิดใครไหวในงบราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เฟซก็แนะนำตัวนี้เลยไซส์ หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้เป็นขนานนามว่า wooting ราคา budget ก็ได้นะทุกคน ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ลิงก์ที่เฟซแปะเนี่ยคือเฟซได้สั่งจากร้านนี้จริงๆนะ ได้ของจริงๆ ยังไงก็ลองไปตามตามกันได้ฮะ แล้วนี่ก็จะเป็น สาม คีย์บอร์ด HE ที่เฟซมาแนะนำกันในวันนี้ค่ะ จริงๆก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่เอามาแนะนำได้เนาะ แต่เฟซก็ยังไม่ได้เห็นรีวิวในตลาดเยอะมากขนาดนั้นนะคะ เลยคิดว่าเออสามตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้าท่าสุด ราคาเข้าถึงได้ สเปคใช้งานได้จริง แล้วก็คิดว่าประมาณปลายปีน่าจะมีอีกหลายๆแบรนด์เริ่มทำราคามาในงบน่ารักมากขึ้น ก็มารอติดตามเวอร์ชันนั้นกันได้ค่ะ หากใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วย ถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาได้เลย รวมไปถึงว่ากดติดตามพวกเราไว้หน่อยนะคะ เพราะยังมีคอนเทนต์อื่นๆเกี่ยวกับ gaming gear เยอะมากๆที่จะมาป้ายยาให้เพื่อนๆฟังกัน วันนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย